องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว จัดซ้อมแผนอพยพกรณีน้ำหลากฉับพลัน จากเหตุแผ่นดินไหวและการปล่อยน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองบัว หมู่ที่ สี่ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว จัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพชุมชนและการซักซ้อมแผนอพยพกรณีน้ำหลากฉับพลัน จากเหตุแผ่นดินไหวและการปล่อยน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์โดยมีนายดาวรุ่งบัวจูม หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว ดำเนินการชี้แจงซักซ้อมทำความเข้าใจกับหน่วยงานต่างๆ และชาวบ้าน คณะครู นักเรียนที่ร่วมซ้อมแผนอพยพ จากนั้นนายจินดาเจเทือน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการดังกล่าวนายนิวัฒน์พงษ์โชติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ โดยได้รับความร่วมมือจากกองพันเสนารักษ์กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ เก้า นำรถบรรทุกยูนิม็อกมาไว้ลำเลียงผู้อพยพ เจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัว เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตำบลหนองบัว อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การ อาสาสมัครสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว และเทศบาลตำบลหนองบัว ในการซักซ้อมแผนครั้งนี้ได้จำลองสถานการณ์เกิดแผ่นดินไหวและเกิดเหตุไฟไหม้ โดยคณะครูได้นำนักเรียนบ้านหนองบัวมาอยู่กลางแจ้ง เพื่อเช็คจำนวนเด็กและตรวจสอบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ จากนั้นได้แจ้งประสานขอความช่วยเหลือเบื้องต้นจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เดินทางมาช่วยเหลือ และรายงานสถานการณ์ต่อผู้อำนวยการโครงการ และรุดเข้าช่วยเหลือนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลทางด้านเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เร่งควบคุมเพลิงไว้ได้ จากนั้นได้ให้นักเรียนและชาวบ้านขึ้นรถบรรทุก เพื่อเคลื่อนย้ายอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย โดยการซักซ้อมทุกฝ่ายได้ทำอย่างคล่องแคล่วและเข้าใจเป็นอย่างดี จากนั้นคณะผู้ร่วมโครงการได้สรุปผลการซักซ้อมแผนอพยพครั้งนี้ และขอบคุณทุกหน่วยงานทุกฝ่ายและนักเรียนชาวบ้านที่เสียสละมาร่วมโครงการนี้ ทางด้านนายนิวัฒน์กล่าวว่า การซ้อมแผนในครั้งนี้ทำให้เชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเกิดภัยอะไรในพื้นที่พลังความสามัคคีของพี่น้องประชาชน คณะครู นักเรียน ผู้นำหมู่บ้าน รวมถึงหน่วยงานที่สนับสนุน จะสามารถก้าวข้ามเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมในการซ้อมแผนจะนำความรู้จากการฝึกซ้อมครั้งนี้ ไปใช้ประโยชน์ต่อบ้านเมือง เมื่อเกิดเหตุสาธารณภัยได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และปลอดภัยค่ะ
ทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาช่วยมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วม ในครั้งนี้ท่าน รพสตผู้อำนวยการรพสตของตำบลหนองบัว ทุกท่านนะครับที่ได้ มาช่วยในครั้งนี้ท่านคณะครูโรงเรียนบ้านหนองบัว นะครับท่าน หัวหน้า ป้อม